ครับผมสวัสดีครับพบกับผมนะครับหนุ่มอีสานบ้านโนนแคน วันนี้ผมกับสิพาพี่น้องมา กำจัดหญ้าหวายครับกำจัดหญ้าหวายจั่งใดที่ สิให้ ตายเบิดเกลี้ยงครับทั้งต้น นะครับนี่ครับผมมีวิธีนะครับโปรดเบิ่งดีๆนี่ คือแปลงอ้อยครับ นี่ครับอ้อยกำลังเกิดนะครับนี่ครับ นี่คืออ้อยรุ่นใหม่นะครับเป็นอ้อยขอนแก่น3นะครับ นี่ครับ กำลัง ใหญ่ครับกำลังเติบโตนะครับนี่แต่ว่า มี วัชพืชนะครับวัชพืชที่สำคัญนะครับ ที่ ยาฉีดก็บ่ตายนะครับยาฉีดก็บ่ตายเฮ็ดจั่งใดก็บ่ตายนะครับตายยากครับ มีอยู่อย่างเดียวนะครับที่สิเอามันตายได้นะคือ นี่ครับ นี่ยาฆ่าหญ้ากามือนี่นะครับพี่น้อง มือหานิ้วเฮาเนี่ยนะครับอาศัยความขยันนะครับลงทุน ลงแฮงอาศัยลงแฮงนะครับ บ่ต้องลงทุนนะครับ หญ้าหวายครับหญ้าหวายศัตรูพืช ตัวสำคัญนะครับตัวฉกาจนะครับคันมันได้ขึ้น อ้อมกออ้อยแล้ว โอกาสที่สิ ระงับการเติบโตของอ้อยนะครับมีสูงนะครับมีเสี่ยงนะครับเพราะว่าเขาสิไปแย่งสารอาหารนะครับ เฮ็ดให้อ้อยเกิด บ่ได้นะครับไปหัดนะครับหัดกออ้อยครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับมีอุปกรณ์นี่ครับคือบักจกนะครับคือจอบเฮานี่นะครับ กดลงไปครับนี่ กดลงไปจังซี่เด้อพี่น้องนี่กดลงไปจังซี่แล้วก็สั่นเลยครับ นี่สั่นเอาขี้ดินออกครับนี่ครับ สั่นออกให้เห็น หากเขาจันพานแหละครับแล้วเอามาตั้งไว้ แล้วเอามาครับไว้ ครับ นี่ อันนี้อาจสิ เฮ็ด ให้พี่น้องเบิ่งพอคร่าวๆนะครับนี่คือวิธีการกำจัด หญ้าหวายนะครับหญ้าหวายคือเอาขี้ดินออกให้เบิดครับแล้วเอา ตากแดดไว้จังซี่นะครับเดี๋ยวเขาสิแห้งตายเองครับเขาบ่ได้มี ความชื้นบ่มีขี้ดิน บ่มีธาตุสารอาหารเขาก็สิตายเองครับ เราก็ต้องกำจัดเขาตั้งแต่ตอนนี้แหละครับ เพื่อคัน เขาแพร่ไปใหญ่ไป เขาสิกำจัดยากนะครับเอาออกยากนะครับนี่ครับ กำจัดตั้งแต่รุ่น ที่เขากำลังปงนอเนี่ยนะครับ คือ การกำจัดที่ดีครับนี่ครับ นี่ ครับ เอาออกจังซี่นะครับแล้วเอาบุกจกไว้จังซี่ครับแล้วก็ นี่ดึงออกมาจังซี่แล้วก็ฟาดใส่บุกจกครับ นี่ครับ เห็นว่า เฮ็ดให้หลอนแก้เสียนะครับนี่ครับคือวิธีกำจัดหญ้าหวาย ที่ลงทุน0 บาทนะครับแถม ปลอดภัยนะครับปลอดภัยบ่ต้องเล่นกับสารเคมีครับ แต่ว่าอาจสิเปลืองแฮงเจ้าของหน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดอยู่สวนอยู่ไร่อยู่นาเจ้าของ เฮ็ดไปแล้วกำจัดแล้วมันก็เบิดเองครับ อาศัยความขยันครับ ลงทุนลงแฮงแน่ครับ นี่ครับน้อง นี่กำจัดไป มื้อละเล็กมื้อละน้อยครับ รับรองเขาใหญ่บ่ทันเฮาดอกครับ เพราะว่าแต่เฮาขยันครับ ขยัน นี่ครับ นี่ อันนี้ผมอาจสิใช้มือเดียวนะครับ มือหนึ่งถือโทรศัพท์ก็สิเฮ็ดยากแน่ ย้านพี่น้อง นี่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ เป็นไงครับพี่น้อง วิธีกำจัดหญ้าหวายนะครับ ลงทุน 0 บาทครับ ลงทุนลงแรงนะครับ กำจัดแล้วๆ ก็สิเป็นจั่งซี้นะครับ นี่ ไร่อ้อยเฮาก็สิสะอาดครับ สะอาดแปนหูแปนตาหลาย เป็นไงครับ พี่น้องชอบบ่ครับ วิธีกำจัดหญ้าหวาย ลงทุน 0 บาท นี่ครับ อันนี้คือแปลงอ้อยนะครับ ไร่อ้อยกำลังเกิด พี่น้องท่านไหนเห็นแล้วชอบนะครับ ชอบกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ หนุ่มอีสานบ้านโนนแคน ขอบคุณและสวัสดีครับ